เนี่ยดูสิจะแปดโมงแล้วนางก็ยังไม่มาสักทีแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เริ่มประชุมกันละเนี่ย
ใช่ มาสายตลอดเลย
โอ้ยกว่าจะมาสักทีนะก็นานนาน เนี่ยแล้วก็แกรู้ไหมได้ข่าวว่านางควงคู่ใหม่ด้วยนะ
จริงเหรอ
สงสัยติดคู่อยู่ก็เลยไม่มา
ฉันก็ว่างั้นแหละ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ่ะไหน วันนี้มันมีบริษัทอะไรทำทุจริตอีก
วันนี้นะคะมีบริษัท Parmalat ค่ะ นี่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการขายนมนะคะ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
ลุง ลุง ว่าไงหนุ่ม ไปไหนเราอะ ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปเร็ว ไป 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 ไปไปหนุ่มถึงแล้วหนุ่มแล้ว
ลุงเท่าไหร่เท่าไหร่ห้าสิบห้าสิบ
ไปแล้วหนุ่ม ไปแล้วลุงไป ลงนี้หนุ่ม
ยังไงดีวะเนี่ย ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายก็เยอะแยะไปหมด อ๋อ รู้แล้ว ต้องทำแบบนี้ แม่ ใครมันจะไปเก่งเกินเรา ทั้งหล่อทั้งรวย เก่งอีกต่างหาก ที่สุดจริงๆในบริษัทเนี้ย
A few moments later.
อากาศร้อนจริง รถใหม่เพิ่งซื้อมา รวยๆช่วงเนี้ย <sighs> รวยไม่ไหวเลยช่วงเนี้ย ฮะใครโทรมาเนี่ยยังนั่งไม่ได้นั่นเลย ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ อ๋อ ตอนนี้กิจการกำลังไปได้สวยเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับ ครับครับขอบคุณมากครับ อ๋อ ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ย อ๋อ สวัสดีจ้าน้องพิน จ้า ได้จ้า เอาเท่าไหร่ดีจ้า อ๋อ ได้จ้า คืนนี้มาหาพี่ที่คอนโดนะ ได้จ้า จ้าจ้ารักน้องพินนะจ้าจุ๊บจุ๊บจ้า จ้าจ้า
จากที่เล่ามานะคะ ผู้บริหารน่ะจากที่เมื่อก่อนน่ะไม่เคยมีอะไรเลย ทั้งติดหนี้ แล้วก็ยังนั่งวินมาทำงานนะคะ โดยการทุจริตของเขาอะทำการปลอมแปลงยอดขายค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเขาก็รวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากหนี้เสียนะคะ ก็กลายเป็นมีคอนโด มีรถ แล้วก็ของใช้ที่แพงๆอีกมากมายเลยค่ะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะ
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วเว้ย กูก็ไม่ไหวกูเมาเว้ยกูก็เมาอ่ะ กูก็เมา กูก็เมา ตากูบิ ตากูก็เมา เอากูขึ้นก่อนเอากูขึ้นก่อนเออเออ หอมเลยจะละ มาละมานี่ เวลามาเนี่ยไอ้เฮ้ยเหี้ย
เราจ้าไหนลองมายิ้มหน่อยสิ
กูอกหักกูอกหัก
กิน
ผู้หญิงจริงผู้หญิงจริง
ดังรังเกินเดี๋ยว
อะเพราะ กูอกหักกูอกหักช่วงนี้มึงเป็นไรวะเพื่อนรัก
ช่วงนี้เหรอ ชีวิตตกต่ำที่บริษัทก็แย่ รู้ไหมที่บริษัทตอนนี้หนี้สินจนท่วมหัวไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
วะ กูก็เห็นบริษัทมึงอ่ะดูร่ำรวย
มันก็แค่ข้างในข้างมันคือทำให้คนรู้ว่าเรารวยแต่จริงๆอ่ะมันเป็นหนี้รู้หรือเปล่า
จริงเหรอวะ
กูจะโดนไล่ออกอยู่แล้วแม่ง
มึงมีอะไรให้กูช่วยไหมวะเพื่อน
เออ พินเป็นผู้ตรวจสอบบริษัทเรานี่หว่า
ใช่มีอะไรบอกมาเลยเว้ยกูพร้อมเต็มใจช่วยมึงเสมอ
ถ้าอย่างนั้นได้แก้ให้มันก็ได้แค่บริษัทเราอะหนี้สินลดลงให้น้อยที่สุด
มันก็พอมีทางนะเว้ยเพื่อน
ก็แน่สิแกเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนี่หว่า
ว้ากูไม่เคยบอกใครเลยมึงรู้ได้ยังไงว่าเรื่องเนี้ยคือกูไม่เคยอวดเลยว่าตัวเองฉลาดอ่ะมึงรู้ได้ยังไงวะว่ากูเกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ไม่มีใคร ในเจอบัญชีในตอนสมัยเรียนสู้กูได้
พอยังพอยังพอยัง
มึงอ่ะบอกกูมาได้เลยเว้ย
ก็แค่นั้นแหละพินอยากให้พินแค่ช่วยว่าให้หนี้สินนะมันลดลงได้ไหม
ได้กูทำได้เพื่อมึงเสมอ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่าง เราจะจับมือไปด้วยกัน
เราคิดว่าเราสบายกันกว่า
มือกับกูอะต้องรอด
เราต้องรอด
เราต้องรอดด้วยไปไป
ไป
ไปเถอะเฮ้ยแม่งคืนนี้จะถึงห้องไหมวะ จะถึงห้องไหมวะคืนนี้
ใช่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 
อ้าวตาเป็นอะไรเป็นโควิดปะเนี่ย
เปล่าไม่ได้เป็นแค่ไอเฉยๆ
จริงหรือเปล่าไปที่ที่คนเยอะมาหรือเปล่า
ไม่ ก็ไม่ได้ไปนะ
ไปหาหมอมาหรือยัง
หาแล้วแต่ว่าไม่พบอ่ะ
ไม่พบโรค
ไม่พบหมอ
สตาร์ไปเถอะเราหาสักพักมีอะไรว่ามา
แหมพีนและชื่อเรื่องที่ฉันที่แกทำมาโอ้ยแกยัง
ว่าไงมีอะไรพูดตรงนั้นแหละ เออมีอะไร
เรื่องที่ฉันที่แกทำมาเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยมัน perfect อ่ะมันไม่มีอะไรไม่มีใครจับได้แน่นอน
ไหนดูสิ
เชื่อใจดิดูดู
อืม
ไง
สุดยอด
ยอดปะ หล่อและยังเก่ง
แกคือที่สุดที่สุดของบัญชีเจ้าบัญชีเลย
ตาเอาไปเอามาจากไหนบอกแล้วไม่ให้พูดดังไม่ให้พูดดังว่าบอกว่าเป็นว่าเนี่ยได้เกียรตินิยมเรียนเก่งที่สุดในเจอบอกว่าไม่ให้พูดดังไงไม่อยากให้ใครรู้ไม่อยากให้คนมาขอความช่วยเหลือว่าเราเก่งสุดยอดยิ่งกว่าใครๆเข้าใจไหมตา
ติดงานพอดีเลยไปก่อนนะ แล้วก็อันนี้ขอบคุณมากนะที่ทำให้เราอะ
ไม่เป็นไร
ไว้ใจมากเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ไม่เป็นไรจริงๆบายแล้ว
บ๊ายบายไปกันนะ
บายบายนะ
บ๊ายบาย I love you
บาย
ค่ะแล้วเรื่อง ต่อไปนะคะ มันเกิดจากการที่บริษัทเนี่ยไปปกปิดหนี้สินให้มันต่ำลง แล้วรู้ไหมคะว่าเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการที่ไอ้ผู้ตรวจสอบภายนอกกับภายในเนี่ยแหละค่ะมันสมรู้ร่วมคิดกันช่วยกันปกปิดรายการหนี้สินค่ะ
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เราจะทำยังไงดีคะหัวหน้า
เดี๋ยวฉันจะจัดการมัน
เอาปืนจ้องมันจะยิงตรงนั้นเอาปืนจ้องมันจะยิงตรงเนี้ยแล้วจ้องปืนนะแล้วเล็งตรงนั้นจ้อง
ที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้าง
ตึงตึงตึง
ที่ที่สร้างคนดีอยู่ที่ไหน
ตึงตึงตึง
บริษัทเนี้ยเหรอที่ทำการทุจริตไปเราไปจับมันกัน
นั่นไงคะหัวหน้า
ไหน ไป
หัวหน้าคะหัวหน้า
มันอยู่หน้าจับมัน
เฮ้ย
ยังยัง เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งได้ไหม เฮ้ย
สวัสดีจ้า
แม่งเฮ้ย
มึงแล้วเรามาถ่ายโอ๊ย
หลบอยู่ไหนนะ แหมตัวเล็กมากมั้ง
ไม่ไหว ยอมยอม
เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว และนี่คือจุดจบของ
บริษัท Parmalat